คุยกันหลังอ่าน My Hero Academia ตอนที่ 395 ชื่อตอนบนความสุขนะครับ ก็รายการคุยกันหลังอ่านนี่จะเป็นรายการที่จะมีการเปิดเผยถึงเนื้อหาตอนล่าสุดของ My Hero Academia และจะมีการเจาะถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจภายในตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่อ่าน My Hero Academia ในตอนล่าสุดนี้ก็สามารถไปอ่านได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ Manga Plus นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าสู่เนื้อหาเลยก็แล้วกัน จากความเดิมตอนที่แล้วตอนที่ 394 ที่โทกะฮิมิโกะได้ถูกการปลดปล่อยจากพันธนาการภายในจิตใจของเธอ โดยอุรากะโอชโกะที่เปิดใจและยอมรับในความตัวตนของเธอ และยอมรับในสิ่งหลายอย่างที่ทางตัวของโทกะชื่นชอบ และพร้อมกับการที่เลือดของทวายนั้นได้หายไปจากตัวเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทำให้ตัวของทวายที่แยกตัวเป็นอนันต์นั้นก็ได้สูญสลายไปแล้วในแต่ละที่ ซึ่งในแต่ละที่ที่ทางตัวของร่างที่เพิ่มตัวอย่างเป็นอนันต์ของทวายนั้นไปส่งผลกระทบมีหลายที่มากมายอย่างเช่น การต่อสู้ที่เอนเดเวอร์นั้นสู้กับโทยะหรือดาบิไปก่อนหน้านั้นที่จบไปที่เรียบร้อยแล้วและณสถานที่ณตรงนั้นมีตัวของร่างโคลนของทวายนั้นจะไปถึงในตัวของเอนเดเวอร์และเอนเดเวอร์นั้นพยายามใช้ตัวของตัวเองนั้นพยายามปกป้องครอบครัวของเขาอยู่ภายใต้อ้อมกอดของเขาอย่างเต็มที่และณตอนนั้นก็สูญสลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และต่อมาอีกที่หนึ่งนั่นก็คืออีดะที่ณตอนนี้ engine ของเขาพังเสียหายไปที่เรียบร้อยแล้ว และภายในแค่เอื้อมมือเท่านั้นตัวของทวายนั้นจะไปถึงเอื้อมมือแล้วก็ได้สูญสลายไปและอีกที่หนึ่งนั่นคือตัวของฮอกส์นั่นเองที่ร่างโคลนของโทกะฮิมิโกะนั้นไปฟาดฟันตัวของฮอกส์แต่ถึงอย่างนั้นตัวฮอกส์นั้นไม่ได้รู้สึกถึงความรู้สึกเครียดแค้นเลย แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่รู้สึกผิด และเป็นความรู้สึกที่เขาพูดกับตัวร่างแยกของโทกะฮิมิโกะว่าก็นั่นสินะ บุไงวาระที่จริงเขาเป็นคนที่จะตายไปนี่นะ โทกะฮิมิโกะซึ่งเป็นความรู้สึกภายในใจของฮอคจริง ๆ แล้วถ้าพูดกันตรงๆนะครับว่าตัวของฮอคนั้นก็รู้สึกผิดทุกครั้งที่ได้ทำการสังหารตัวของทไวส์ไป แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นในณเวลานั้นที่เขาควรทำแต่ว่ามันก็คือผลกรรมที่เขาทำณตอนนั้นส่งผลมาถึงณตอนนี้ ซึ่งตัดมาถึงความรู้สึกของร่างที่แท้จริงของโทกะฮิมิโกะซึ่งณตอนนั้นโทกะฮิมิโกะได้พูดถึงสิ่งที่ทำไมเธอถึงใช้มีดเป็นอาวุธ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมีดของเธอนั้นถูกฟาดฟันเพื่อที่จะเอาเลือดของคนอื่น และดื่มเลือดของสิ่งที่เธอเห็นและรู้สึกชื่นชอบและหลงใหลนั่นเอง แต่ว่ามีดที่เธอใช้ในณตอนนี้ไม่ใช่เพื่อความชอบหรือความหลงใหลเหมือนสมัยก่อนแล้ว แต่ว่าเธอใช้มีดเพื่อที่จะไปทิ่มแทงด้วยความโกรธเกรี้ยวของเธอนั่นเอง เพราะเธอคิดว่าถ้าเธอทำแบบนี้แล้ว โลกจะอยู่ได้ง่ายมากขึ้น แต่ว่าตัวของโทกะฮิมิโกะนั้นก็ได้รับผลกระทบจากการที่เธอใช้อัตลักษณ์มากจนเกินไป มันจะส่งผลถึงตัวของเธอที่เธอจะรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่างกาย และในณตรงนั้นนี่เอง ทางตัวของโทกะฮิมิโกะก็เลยดูในตรงบริเวณทั้ง3รบนะตรงนั้นว่าเป็นยังไงบ้างกับคนที่โดนพลังของ Zero Gravity ซึ่งพอเธอเห็นฮีโร่ทุกคนที่นอนอยู่ณสถานที่ตรงนั้น เธอก็เลยชื่นชมตัวอุรากะว่าพวกฮีโร่ที่โดนลูกหลงจาก Zero Gravity แบบติดต่อ ก็ได้จัดการเอาลงพื้นอย่างนิ่มนวลขนาดโดนคนอื่นที่เข้ามาสอนก็ยังปลดปล่อยแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้โอชาโกะจังเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ไม่ว่ายังไงก็ไม่เคยทำตัวเองให้ตกต่ำเลยสินะและณสถานการณ์ตอนนั้นอุรากะนั้นก็รู้สึกหนาวเหน็บอย่างมากและสติของเธอใกล้จะหายไปทีเล็กทีน้อยแล้วเพราะว่าเธอถูกแทงและเลือดออกมาเยอะอย่างมากๆและทำให้ตัวเธอนั้นจะหมดสติไปแล้วกลับมาสู่ถึงตัวของโทกะฮิมิโกะคำพูดต่างๆที่ตัวของอุรากะนั้นพูดใส่ให้กับตัวของโทกะฮิมิโกะนั้นมันยังก้องกังวานในหัวของเธอถึงเรื่องราวต่างๆที่ทางตัวอุรากะนั้นพูดให้กับตัวของโทกะฮิมิโกะหรือแม้แต่การพูดถึงรอยยิ้มของเธอที่เป็นรอยยิ้มที่เธอออกมาจากใจที่แท้จริงและตัวของอุรากะนั้นยอมรับในรอยยิ้มที่มาจากใจของเธอหรือแม้แต่ตัวตนของเธอก็ตามถึงหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเป็นสิ่งที่ทางตัวของอุรากะจะยอมรับไม่ได้จริงๆแต่ว่ามีแค่ไม่กี่เรื่องเท่านั้นที่เธอยอมรับจากใจจริงๆที่ทางอุรากะนั้นอยากจะบอกให้กับตัวของโทกะฮิมิโกะและตัวของโทกะฮิมิโกะก็พูดถึงตัวของอุรากะว่าเลือดออกมาเยอะจนถึงตายได้เลยนะเพราะขนาดโดนฉันแทงไปแล้วก็ยังขยับตัวได้ตั้งขนาดนั้นโทกะจังสมาคมวิลแลนนะจะทำลายทุกอย่างและหลังจากที่ทำลายไปแล้วมันจะต้องเป็นโลกที่ฉันอยู่ได้ง่ายๆแน่ๆแต่ว่าที่โอชาโกะจังพูดมานั้นฉันก็ดีใจถึงฉันจะบอกว่าเป็นการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดก็เถอะแต่มีแค่เรื่องที่โอชาโกะจังจะหายไปนี่แหละที่ยังไงก็ไม่เอาด้วยเพราะความรู้สึกนี้มันมาจากใจจริงฉันเลยจะให้เลือดกับเธอทั้งหมดเลยและหลังจากนั้นโทกะฮิมิโกะนั้นถ่ายเลือดของเธอให้กับอุรากะซึ่งเธอเลยใช้วิธีนี้ในการถ่ายเลือดของเธอนั้นให้กับอุรากะเพื่อที่จะชดเชยกับเลือดที่ทางอุรากะนั้นเสียไปซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีเดียวกันที่ตัวของทไวเคยใช้ก่อนในตอนที่วิลแลนอาร์ในการต่อสู้ก่อนหน้านั้นซึ่งณตอนนี้เธอไม่สามารถใช้ร่างแยกของตัวของเธอเพื่อมาทำวิธีนี้ได้แล้วเพราะฉะนั้นเธอเลยใช้ตัวของเธอเองนั้นแทนเลือดที่ทางอุรากะนั้นเสียไปเลยก็แล้วกันทางอุรากะนั้นก็พอได้สติจากการถ่ายเลือดแล้วเธอเลยพยายามบอกทางโทกะว่าอย่าทำแบบนี้เลยเพราะไม่งั้นเธออาจจะตายได้เลยนะแต่ว่าตัวโทกะฮิมิโกะนั้นก็ได้พูดให้กับตัวของอุรากะว่าถ้าจับฉันได้เธอตั้งใจจะมาหาฉันแล้วก็เอาเลือดจนกว่าฉันจะตายไปเลยอย่างนั้นเหรอโอซากุจังเนี่ยที่จริงแค่จับฉันในฐานะวิลแลนเท่านั้นก็พอแล้วแท้ๆทำแค่กำจัดฉันกับคนที่ผิดปกติก็ไปกับสังคมก็พอแล้วแท้ๆทำแค่เรื่องที่ถูกต้องสมเป็นฮีโร่เท่านั้นก็ดีแล้วแท้ๆแต่เธอนะกลับคิดเรื่องไม่เป็นเรื่องจะมาคุยกับคนที่อยากจะทำให้เพื่อนของเธอบาดเจ็บแถมยังแทงใส่เธออีกพีลึกจังเลยนะโอซาโกะจังและอุรากะนั้นก็พยายามห้ามตัวของโทกะฮิมิโกะว่าอย่าทำแบบนี้เลยเพราะอุรากะนั้นถึงเธอเริ่มมีสติแล้วก็จริงแต่ว่าความห่วงใยที่ทางอุรากะนั้นมีให้กับตัวโทกะฮิมิโกะนะก็ยังมีอยู่แต่ว่าตัวของโทกะนั้นก็เลยพูดขึ้นมาว่าฉันจะมีชีวิตอย่างที่ใจอยากเพราะอย่างนั้นให้จับไม่ได้หรอกก็เหมือนที่อุรากะจังจะจับนั่นแหละแต่ว่าขอโทษที่แทงนะ
ว่า จะทำลายทุกอย่าง แต่ กับเธอทั้งหมดเลย ถ้าจับฉันได้ แต่เธอ โอซาโกะจัง ฉันจะมีชีวิตอย่างที่ใจอยาก
ขอโทษที่ตะคอกใส่นะ พูดจริงๆนะ โทยะคุงเขาอาจจะช่วยเผาบ้านของฉันทิ้งให้ เป็นบ้านธรรมดาที่มีแต่เรื่องแย่ๆแน่นเต็มไปอยู่ เขาอาจจะช่วยทำให้มันหายไป ถึงจะดีใจมากๆที่มันหายไปแล้ว แต่ว่ามันก็คงยังหลงเหลือในใจ ส่วนโอชาโกะจังไม่ได้ทำเหมือนกับว่าเรื่องของฉันมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันเป็นอะไรที่เจ็บปวดทรมานก็จริง แต่ตอนที่เธอพูดถึงใจฉันมันก็เบาหวิว และด้วยคำพูดนี้ทำให้ตัวอุรากะนั้นย้อนไปถึงเรื่องราวที่เธอพูดถึงก่อนที่เกิดศึกในครั้งนี้ให้กับเดกุว่าถึงหลีกเลี่ยงการต่อสู้ไม่ได้ ก็ไม่อยากจะทำเป็นเมินในสิ่งที่อยู่ในส่วนลึกของภายในใจเขานั่นแหละ ซึ่งนั่นคือคำพูดที่ทางของอุรากะนั้นเคยพูดให้กับตัวของมิโดริยะ และเธอก็อยากจะรับฟังความรู้สึกที่แท้จริงของโทกะฮิมิโกะว่าเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งนั่นแหละคือเป้าหมายในการต่อสู้ของอุรากะ และมันส่งผลถึงเรื่องราวในครั้งนี้ และในที่สุดเธอก็สามารถทำได้จริง และเราก็เลยได้เจอบทสรุปของเรื่องราวในครั้งนี้ และหลังจากนั้นโทกะฮิมิโกะเลยพูดขึ้นมาว่าขอบใจนะโอชาโกะจัง ฉันดีใจ ดีใจจริงๆนะ โอชาโกะจัง และหลังจากนั้นก็จะเป็นความรู้สึกภายในจิตใจของเธอที่เธออยากจะพูดถึงให้กับความรู้สึกของเธอในหน้าสถานการณ์ตอนนี้ว่า เพราะอยากจะเป็นตัวตนของคนคนนั้นด้วยความอิจฉาด้วยความรักเลยดื่มเลือดจนหมดเกลี้ยงตลอด ถ้าหากว่าเราได้รู้เร็วกว่านี้แล้วก็ ถ้าได้รู้จักความชอบที่ทำให้อยากจะมอบเลือดให้พอๆกับที่อยากจะดื่มเลือดให้หมดแล้วก็ ถ้าเราได้เจอกับความชอบแบบนั้นแล้ว โลกนี้จะอยู่ง่ายขึ้นกว่านี้ไหมนะ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็คือโทกะฮิมิโกะคนที่มีชีวิตตามใจที่อยากและจบชีวิตตามใจที่อยากเป็นผู้หญิงธรรมดาที่ยิ้มได้น่ารักที่สุดในโลกเลย และนั่นคือจุดจบของเรื่องราวการต่อสู้ในครั้งนี้ระหว่างโทกะฮิมิโกะและอุรากะโอชโกะได้ปิดม่านไปแล้วหรือเปล่านะ กับการต่อสู้ในครั้งนี้ และการต่อสู้ต่อไปจะเป็นเช่นไร และเรื่องราวหลังจากนี้ของอุรากะและโทกะฮิมิโกะจะเป็นเช่นไร ก็คงต้องติดตามในตอนหน้านะครับ ก็ประมาณนี้กันกับเรื่องราวในครั้งนี้ของ My Hero Academia ในตอนที่ 395 แต่ว่าหลายคนก็อาจจะมีการพูดถึงอย่างแน่นอนว่าโทกะฮิมิโกะจังจะตายไหมกับการถ่ายเลือดในครั้งนี้เพราะว่าบทพูดและหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเหมือนจะตายมากเลยมันเป็นบทพูดที่โคตร dead flag หรือเป็นการพูดปักธงตายอย่างมากๆแต่ว่าผมยกตัวอย่างหนึ่งคนที่เหมือนน่าจะตายที่สุดแล้วแต่ไม่ตายคือตัวของโทยะที่สภาพอย่างนั้นเป็นสภาพที่ถ้าเป็นเซนเนี่ยนะตายอย่างแน่นอน แต่ว่ายังรอดมาได้ถึงจะบอกว่าตัวของโทยะมันมีความอึดถึกทนแต่ว่าพูดตรงนะสภาพณตอนนั้นน่ะอยู่ได้เพราะว่าจิตใจและอัตลักษณ์ที่ตื่นขึ้นมาในช่วงเสี้ยววินาทีแต่ว่าในครั้งเนี้ยตัวของโทกะฮิมิโกะเนี่ยมันยังอยู่ในสภาพที่ไม่ได้บาดเจ็บสาหัสถึงจะอาจถ่ายเลือดและเสียเลือดไปเยอะก็จริงแต่ว่าณสถานการณ์ตอนนั้นถ้ามีคนที่ช่วยทันผมก็คิดว่าโทกะฮิมิโกะก็สามารถรอดได้และผมคิดว่าทางตัวอาจารย์โคเฮโคริโยชิเขาคงอยากให้เรื่องราวมันจบ happy ending แหละถึงบทสรุปครั้งเนี้ยก็เป็นบทสรุปที่ happy สำหรับตัวของโทกะฮิมิโกะและความคิดที่บิดเบี้ยวของเธอก็จริงแต่ว่าหลายๆคนก็คงอยากให้เธอรอดมากกว่าและอยากเห็นความสัมพันธ์ของเพื่อนสาวระหว่างโทกะฮิมิโกะและทางอุรากะ มากยิ่งกว่านี้กับคนคนอื่น ไม่แน่เธออาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีก็ขึ้นก็เป็นไปได้ถึงหลายสิ่งหลายอย่างแบบที่ทางอุรากะพูดว่าเป็นหลายสิ่งที่เธอไม่อาจยอมรับได้ก็จริง แต่ว่าณตอนนี้เธออยากจะเปิดรับความรู้สึกที่แท้จริงให้กับตัวของโทกะฮิมิโกะว่าเธอเป็นคนยังไง มีความชื่นชอบยังไง และอยากจะรับฟังความรู้สึกนั้น ซึ่งนั่นแหละคือทำให้ผมรู้สึกว่าโทกะเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ตายได้ถึง 60-70% แล้วก็อาจจะรอดประมาณ 30-40% แต่ว่าก็คาดการณ์ไว้ก่อนว่าประมาณนี้กันคืออาจจะตายสูงแต่ว่าอาจจะรอดก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายสุดผมคิดว่ามันคือการ์ตูนโชเนนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาจารย์ก็คงมีฉากจบที่ happy ending ให้กับทุกตัวละครอยู่แล้ว อาจจะรอดก็ได้ หรือไม่รอดก็ได้ เรื่องราวนี้ก็คงเป็นเรื่องราวในอนาคตที่เราคงต้องติดตามต่อไปในเรื่องราวในอนาคตนะครับแต่ว่าก็รอกันต่อไปในตอนหน้าแล้วกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปและคู่ต่อไปที่เป็นการต่อสู้หลังจากโทกะฮิมิโกะและอุรากะโอชาโกะนั้นจะเป็นคู่ไหนกันแน่ จะเป็นคู่ของออไมและออฟอวันที่เคยเกริ่นไว้แล้วว่าจะต่อสู้กันแต่ว่าณตอนนี้ให้หายไปช่วงหนึ่งคู่ของเดกุกับชิราคิโทมุระอันนี้คงรออีกสักพักใหญ่ๆกว่าจะกลับมาหรือไม่แน่ก็คงมีตอนหน้าคงมีการพูดถึงในระดับหนึ่ง แล้วก็ยังมีอีก2สนามรบที่เป็นของอีเซอร์เฮดที่ตอนนั้นถูกล่าตัวไปโดยคุโรงิหรือเพื่อนเก่าตัวของพวกเขาทั้ง 3 คนที่อาจจะมีการเปิดเผยเรื่องราวก็ได้ และนี่คือ 3 เรื่องราวที่มีการทิ้งปมไว้นานแล้วอย่างมากแต่ยังไม่สานต่อถึงเรื่องราว หรือแม้แต่บทสรุปของเรื่องราวของแต่ละคู่ก่อนหน้าที่เหมือนจะจบแต่ก็ยังไม่จบอีกหลายคู่ผมพูดเลยว่าเรามีเรื่องราวอีกมากมายที่ต้องการสานต่อไปในเรื่องต่อๆไปอย่างแน่นอนก็ฝากไว้ประมาณนี้กัน แล้วก็ใครมีความรู้สึกยังไงบ้างกับ My Hero Academia ภายในตอนนี้ก็สามารถพิมพ์กันได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Vind to Go ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ ถึงในจุดนี้ขอบคุณและบายครับ